สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟังแล้วสะอึกแอน อลิชา งอนภูริ พูดแรงวันเกิดอยากได้ผัวใหม่ และนี่คือคำตอบจากภูริ ภูริ หิรัญพฤกษ์กับแอน อลิชา เป็นคู่รักสามีภรรยา ที่รักกันมานานกว่า สิบ ปี จนมีลูกสาวตัวน้อยน้องริชาเป็นของขวัญแทนใจ สำหรับครอบครัวนี้ เรามักจะเห็นออกไปท่องเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ อย่างมีความสุข แต่ล่าสุดนี้ค่ะ ภูริเพิ่งอัพคลิปลงอินสตาแกรมเพื่ออวยพรวันเกิดภรรยาสาว วันนี้เราเลยอยากจะเอาอีกมุมหนึ่ง ตอนแอนงอนและภูริพยายามง้อด้วยความขำขันมาฝากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้ามาก เพราะแอนหน้าสดและกำลังอยู่ในอารมณ์บูดสุดๆ สำหรับเรื่องราวในคลิปภูริถามแอน วันเกิดอยากได้อะไร แอนตอบงอนๆโกรธๆอยากได้ผัวใหม่ ผัวกวนตีน ภูริก็ตอบขำๆพร้อมกับจุ๊บหัวแอนด้วย จริงหรอ ใครเป็นผัวคุณเนี่ย ชอบกวนตีนจริงๆเลย Happy Birthday นะอย่าเครียด ก่อนเดินจากไปก็บ่นเบาๆว่าไปหาลูกดีกว่าครับ บางทีคุยกับเมียก็คุยไม่รู้เรื่อง ภูริลงแคปชั่นน่ารักน่ารักแล้วแท็กไปหาภรรยาสาวด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดเมียสุดที่รัก ผัวใหม่คงเป็นให้ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ แต่จะเป็นผัวที่คอยกวนตีนแบบนี้จนตายกันไปข้างหนึ่ง มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณที่เป็นเมียที่ขี้บ่นเราจะได้มีสติ เป็นแม่ที่ดี เป็นเพื่อนที่ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขแบบนี้ตลอดไป ขอให้ง้อภรรยาสาวสวยสำเร็จไวๆนะคะภูริ เผลอๆบางทีปีนี้อาจมีน้องให้หนูริชาก็ได้นะคะ แถมคอมเมนต์แต่ละอ่านก็เข้ามาแซวภูริกันกระหน่ำเลยค่ะ เรื่องง้อเมีย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ